นี่นายเป็นใครเนี่ยมานั่งตัวเปียกอะไรอยู่ตรงนี้เห็นไหมว่าโซฟามันเปียกหมดแล้ว อีสักลายเต็มแขนแบบเนี้ยคงจะเป็นพวกกุ้ยอะสิ
สวัสดีค่ะ มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
เอ่อคือผมมาทำงานวันแรกนะครับพอดีว่ารถเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยผมเลยต้องอาศัยบริการพี่วินมาแต่ฝนก็ดันตกอีก
งั้นนั่งก่อนสิคะ
ตัวผมเปียกเดี๋ยวโซฟาจะเปื้อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ โซฟาเปื้อนก็เช็ดได้ เดี๋ยวฉันไปเอาผ้ามาให้คุณเช็ดตัวนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ผ้าเช็ดตัวค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับผมทำโซฟากับพื้นคุณเปียกหมดเลยพอจะมีไม้ถูพื้นไหมครับเดี๋ยวผมถูให้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้แม่บ้านมาเช็ดทำความสะอาดให้ก็ได้ค่ะ คุณเช็ดตัวก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ฝนบ้านที่จะมาตกอะไรแต่เช้าเนี่ย นี่นายเป็นใครเนี่ยมานั่งตัวเปียกอะไรอยู่ตรงนี้เห็นไหมว่าโซฟามันเปียกหมดแล้ว
เอ่อผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเปียกฝนมาเดี๋ยวผมเช็ดให้นะครับ
ผู้จัดการคะ
นี่ใครเหรอเข้ามาทำอะไรที่ออฟฟิศเรา
อ๋อ พอดีพี่เขาเพิ่งมาทำงานวันแรกนะคะ
สวัสดีครับ
คงจะเป็นรปภคนใหม่อะสิ ไม่ต้องนั่งลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เออฉันเป็นคนบอกให้เขานั่งเองค่ะ
นี่เธอรู้ไหมว่าโซฟาตัวนี้มันแพงกว่าเงินเดือนเธอทั้งเดือนอีกนะ ถ้ามันเสียหายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ นี่มันหนังแท้นะ
ฉันขอโทษค่ะ
คราวหน้าคราวหลังก็อย่าจ้างคนมาทำงานสุ่มสี่สุ่มห้าสิหัดเลือกให้มันดีๆหน่อย ไม่ใช่เอากุ้ยแบบนี้มาทำงาน ถึงจะเป็นแค่ตำแหน่งคนงานก็เถอะ
ขอโทษค่ะ แต่ฉันยังไม่ได้ถามพี่เขาเลยว่าพี่เขาทำตำแหน่งอะไร
คงไม่ต้องถามหรอกดูจากสารรูปแล้วคงจะเป็นแค่คนงานไม่ก็รปภนั่นแหละ
นี่คุณหัดให้เกียรติคนอื่นบ้างสิ
ทำไมฉันต้องให้เกียรตินาย อีสักลายเต็มแขนแบบเนี้ยคงจะเป็นพวกกุ้ยอะสิ
นี่เรายังไม่ทันได้รู้จักกันเลยทำไมคุณถึงมาพูดจาดูถูกผมแบบนี้ แค่มีรอยสักก็เป็นกุ้ยแล้วเหรอ ถ้าผมมีตำแหน่งใหญ่โตแล้วแต่งตัวหรูๆมีรถแพงๆขับ คุณคงไม่พูดกับผมแบบนี้ใช่ไหม
น้ำหน้าอย่างนายเนี่ยนะจะมามีตำแหน่งสูงกว่าฉัน ไม่มีทางหรอก
แล้วคุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณทำลงไป
นี่แกกล้าขู่ฉันเหรอ ออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากหายใจร่วมกับคนอย่างแก ไป
หัวหน้าคะ บอสให้ฉันมาเชิญหัวหน้าไปพบค่ะ
ซี อี โอ คนใหม่เหรอ ได้ข่าวว่าเป็นนักเรียนนอกด้วย เป็นไง หน้าตาดีไหม
ก็ดีนะคะ แต่ว่า
ก็คงจะดีกว่าไอ้กุ้ยคนเมื่อวาน พูดแล้วยังแค้นไม่หาย เป็นแค่คนงานกล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับฉัน
หัวหน้าอย่าพูดถึงเขาไม่ดีแบบนั้นเลยนะคะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจ ทำไมเธอจะต้องไปปกป้องคนชั้นต่ำอย่างนั้น
เชิญ
สวัสดีค่ะท่านประธาน แกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ฉันไล่แกออกไปแล้วนี่ กล้าดียังไงเข้ามาในห้อง ซี อี โอ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ผมนี่แหละ ซี อี โอ คนใหม่
จะเป็นไปได้ยังไง กุ้ยอย่างแกเนี่ยนะจะมาเป็น ซี อี โอ ต่อให้แต่งตัวดูดียังไง แกก็ตกตาฉันไม่ได้หรอก
นั่นก็คุณคิดเองเออเองต่างหาก คุณคงตัดสินคนอื่นจากภายนอกจนเป็นนิสัยละสิ
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
หัวหน้าคะ เป็นความจริงค่ะ คุณตีคือ ซี อี โอ คนใหม่ของบริษัทเราค่ะ
อ้าวคุณตี สวัสดีครับ ผมก็รอคุณอยู่ ว่าแต่ทำไมตัวเปียกแบบนี้ล่ะครับ
พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
แล้วคุณตีเป็นอะไรหรือเปล่า บาดเจ็บตรงไหนไหม
อ๋อ ผมไม่เป็นไร แค่ตัวเปียกเฉย
งั้นเดี๋ยวเชิญคุณตีขึ้นไปบนห้องดีกว่าครับ เดี๋ยวผมให้คนจัดเตรียมเสื้อผ้ามาให้ เชิญครับ
ๆขอบคุณครับ
แล้วทำไมก่อนหน้านี้เธอไม่บอกฉัน
ฉันก็พยายามแล้วค่ะ แต่หัวหน้าไม่ฟังฉันเลยนี่คะ
ผมเคยเตือนคุณแล้ว ว่าคุณจะเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันทำผิดไปแล้ว
มาขอโทษตอนนี้ก็สายไปแล้วล่ะ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้สำนึกผิดจริงๆคุณก็แค่ยกมือไหว้ส่งเดชไปเอง
ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ ยกโทษให้ฉันนะคะ
ผมเคยให้โอกาสคุณไปแล้ว แต่คุณกลับมาชี้หน้าด่าผมอย่างกับผมไม่ใช่คน
ฉันว่านะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ เมื่อวานฉันรีบเลยลืมกินยาระงับประสาท อย่าถือสาฉันเลยนะคะ
คุณคงจำคำพูดของคุณไม่ได้ใช่ไหม ที่คุณบอกว่าไม่อยากใช้อากาศหายใจร่วมกับคนอย่างผม ผมก็ไม่อยากร่วมงานกับคนที่สันดานเสีย ชอบดูถูกคนอื่นแบบคุณเช่นกัน เชิญออกไปได้แล้ว
ไม่ได้นะคะ อย่าไล่ฉันออกนะคะ ฉันยังมีแม่ที่ป่วยที่ต้องดูแลค่ะ สงสารฉันเถอะนะคะ
ในประวัติของคุณพ่อแม่คุณเสียไปแล้ว
เอ่อ ฉันยังมีน้องสาวที่พิการที่ต้องดูแลค่ะ
คุณเป็นลูกคนเดียว
แต่ท่านคะ
เลิกเล่นละครได้แล้ว รีบเก็บของแล้วออกจากบริษัทผมไปได้แล้ว